บะสบายสบายสิไปไสลูกมื้อนี้ ฮะ อีหล่าสิไปไสมื้อนี้ บ่รู้ บะ สบายสิไปไสลูกมื้อนี้ ฮะ บะ ฮะสบายแต่ตื่นมานี่ ตื่นมานี่สิไปสิได้ลูกนี่ฮะ บะ อยากลุกละนี่ฮะอยากลุกละนี่ อยากลุกละนี่ อีหล่ากินหยังมื้อนี้กินปลาบ่มื้อนี้ เออ มันความอยากลุกอะนะโหน ยอคอแหละ ลุกมาได้ไหมคำลุกได้ ลุกมาได้ไหม ฮะลุกมาได้ไหม สาวหน้าบ้านนี่เนาะ เออยอคอเอ้ยยอบ่ขึ้น <laughs> มันยอบ่ขึ้นเลยนะคอมันน่ะนะ เออเอาได้ไหมคำลูกได้หาได้ไหม หมาน้อยอันนี้ก็ดี อันนี้ก็หมาน้อยอันนี้